ศาสนา พระมหา
ต้องขอขอบคุณนะครับทาง โดยเฉพาะ ที่เหลือรอมอง คนที่ห่างไกล ไปมาไม่สะดวกหรือมีคำถามไม่เกิน เดินทาง ยี่สิบนาทีนะถือว่าใกล้มากชี้แจงไปแล้วเรียนไปแล้วเห็นว่าที่นี่ก็ทำหากินเนี่ยนอกจากนั้น ในเรื่องของ การให้ความรู้ความรู้ต่างๆนะครับดูกันช่วยกันนะท่านปศุสัตว์จังหวัดทางสัญญาจังหวัดท่านต้องไปรับบริการด้วยตัวเองนะครับที่ใจ การทำงานกันไปนะครับมีปัญหาอะไรก็บอกเมื่อกี้เรื่องบัตรประจำตัวประชาชน พูดไปยังประชาชนได้นะครับแล้วจังหวัดเราก็เริ่มทุกคน นะทั้งอำเภอครับตบมือให้ท่านอำเภอ
เสริมศรีรอดนางละเอียดเย็นอ่วม นางฟ้อย ที่บ้านนะครับ ในช่วงหลังจาก รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ จะไปเยี่ยมบ้านแล้วมอบให้ที่บ้านนะครับสามรายได้แก่นางชู
ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยยาย ไปครับ วันไหน
นะครับเด็กชายธนพงษ์มาสดใสเด็กชาย
เตรียมตัว เอาวางไว้ข้างล่าง เอากลางจังหวัด
กลัวอย่างเดียวกลัวหาย
ครับ
ทำแล้ว
เรียกกระโดดเบาบาง